ปลาดุกทอดกรอบผัดขึ้นฉ่ายเมนูนี้ทำง่ายรสชาติอร่อย อย่าลืมจดสูตรกดแชร์ไว้ทำตามกันนะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการทอดปลาดุกก่อน ตั้งกระทะน้ำมันแล้วใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนโต๊ะสำหรับตัวแป้งทอดกรอบจะช่วยให้น้ำมันไม่กระเด็นเวลาทอดปลาดุกนะครับ แล้วเนื้อปลาดุกทอดออกมาเนี่ยจะสวยมากๆ กรอบนอกนุ่มใน ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วก็คนให้แป้งละลายเข้ากันกับน้ำมัน คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเข้ากันดี ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ เตรียมปลาดุกมาทอดได้เลยแจ็คใช้เป็นปลาดุกครึ่งกิโลกรัมนะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือเนี่ยนะครับ ลงทอดได้เลย ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็น และปลาก็จะไม่ติดกระทะ ทอดออกมาจะกรอบนอกนุ่มในสีสวยครับ วิธีนี้นำไปทอดปลาดุกแดดเดียวได้นะครับ จะทำให้น้ำมันไม่กระเด็นเลย ใส่ลงไปครบหมดแล้วรอปลาเซ็ตตัวครับ พอปลาเซ็ตตัวเนี่ยเริ่มขยับปลาได้เลยเนี่ยครับ จะสังเกตว่าไม่ติดกระทะเลยนะ ถ้าไม่ได้ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเนี่ย ตัวปลาเนี่ยจะติดกับกระทะมากๆเนี่ยนะครับ สามารถคนได้เลยครับ ทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าปลาจะสุกและมีสีเหลืองกรอบที่สวยงามนะ เนี่ยครับ ทอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้สีเริ่มสวยขึ้นมาแล้วครับ ปลาก็เป็นชิ้นใครชิ้นมันไม่ติดกัน เวลาทอดให้เราคนพลิกไปพลิกมาแบบนี้ด้วยนะครับ และแจ็คใช้เวลาทอดไม่นานเลย แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับนี่ครับ สังเกตสีของปลาแค่นี้พอนะครับ ให้ปลายังคงมีเนื้อนุ่มๆด้านในนะครับ เป็นกรอบนอกนุ่มในแบบนี้จะอร่อยครับ อย่าให้แห้งไปเลยทีเดียว แบบนั้นเนื้อจะแห้งเกินไปไม่อร่อยครับ น้ำมันที่เราทอดปลาเนี่ยพอเย็นตัวลงแล้วแป้งเขาจะตกตะกอนนอนก้น ให้เรารินน้ำมันใสๆกลับมาใช้ได้ใหม่ครับ พอเราทอดปลาเสร็จแล้วตั้งกระทะผัดกันได้เลยครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอน้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไป 2 ช้อนโต๊ะ และขิงซอยใช้ 1 แง่งครับ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผัดให้ขิงส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะ ให้ออกกลิ่นเลย แล้วก็ให้ขิงสลดแบบนั้นใช้ได้แล้วครับเนี่ยครับ ตอนนี้ขิงส่งกลิ่นหอมมากๆ ทีนี้ใส่เต้าเจี้ยวลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนนี้แจ็คจะทำซอสก่อนนะ ตามด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ และเหล้าจีนอีก 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าอีกเล็กน้อยประมาณ 4 ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันให้ซอสเหนียวข้น และพอซอสเหนียวข้นได้ที่แบบนี้แล้ว ใส่ขึ้นฉ่ายหั่นท่อนลงไป 3 ต้น ตามด้วยต้นหอมหั่นท่อนอีก 2 ต้น พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบ 2 เม็ด และใส่ปลาดุกของเราลงไปได้เลยครับ ปลาดุกที่เราทอดไว้นะ พอใส่ลงไปแล้วผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ให้ซอสเคลือบทั่วๆ และก็ให้ผักสลดส่งกลิ่นหอมขึ้นมา ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ แล้วก็ผัดไวๆนะครับ รอให้ซอสเคลือบทั่วๆ กลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายครับ แถมรสชาติอร่อย พอผัดจนได้ที่แล้วขั้นตอนสุดท้ายใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยครับ เพิ่มกลิ่นหอม เหยาะลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าอีกเล็กน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลาดุกทอดกรอบผัดขึ้นฉ่าย เมนูทำง่ายแสนอร่อย หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ จัดเสิร์ฟลงจานแล้วก็รับประทานได้เลยนี่ครับ ปลายังเป็นชิ้นๆอยู่นะ ด้านในยังนุ่ม ด้านนอกกรอบนี่นะครับ ยังมีเนื้อปลานุ่มๆให้ทาน ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายมากๆ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ